เอาฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยละกันนะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยละกันนะผมสำหรับวันนี้งานวิ่งดินครับประมาณเอ่อไม่รู้กี่เที่ยวอ่ะก็ถมสระครับผมงานวิ่งดินถมสระนะครับ ก็สระอยู่ตรงไหนวะ เอ่อสระอยู่ไหนเนี่ยสระสระนี่นี่สระสระอยู่ใกล้ๆนี้ ชื่อสระสระกูอยู่ไหนวะเนี่ย มั่วแล้วมั่วแล้ว อ๋อมันเป็นสระอ่ะทุกคนนะผมไม่รู้ว่าสระมันอยู่ตรงไหน ไม่ใช่สระนี้มันจะเอ้ยไม่ใช่สระนี้บ้าเปล่า อ๋อดีนี่สระนี้นะผมถมสระนี้นะครับนะเป็นงานวิ่งดินถมสระแล้วกันนะครับสระนี้นะเราจะเอาดินมาถมสระนี้นะก็ อ่าเอาดินจาก แถวๆนี้แหละจากงานพวกนี้นะครับนะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นงานวิ่งดินกันบ้างแล้วกันนะครับผม แล้วก็มีงานถมที่เลยเหรอเนี่ยถมที่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย ตัดไม้ออกเหรอ อ๋อมีงานถมสระแล้วก็ถมที่นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาขุดท่อบริเวณตรงนี้นะครับก็เอารถแมคโครออกมาแล้วก็ออกขวามานี่ นะครับผมนะมีบ่อดินด้วยนะนี่บ่อดินใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขุดท่อตรงบริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์กันเลยแล้วกันนะครับวันนี้วิ่งดินแล้วกันนะครับผม ไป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  นะวันนี้เทรลเลอร์คันเก่าคันเดิมครับคันดำเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมถามว่าเดินไปได้ไหมก็เดินได้นะแต่กูจะขึ้นทำไมวะเนี่ย นะ เออก็เฮ้ย เอาสตาร์ทเครื่องมาเนี่ย อุดเครื่องอุดเครื่องนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์กันเลยครับผมนะวันนี้ไม่ไม่ถ่ายให้เห็นมือนะวันนี้ วันนี้ไม่ถ่ายให้เห็นมือนะครับนะ ก็ เดี๋ยวเร่งเครื่องก่อนละกัน แต่ว่าผมก็ใช้จอยตัวเดิมนั่นแหละขับนะครับ ปื้อ อ่าที่ยิงขึ้นเทรลเลอร์เขาไม่ต้องเร่งเครื่องแรงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงอยู่ โอเค ปื้อ ไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้บนอ่าเร่งเครื่องกับไม่เร่งเครื่องนี่ความเร็วเท่ากันเลยครับ นะ โอเค ปึ๊บ โอเควันนี้ออกงานนะผมนะวันนี้โอ้ โอ้โหจิ้มแบบนี้เลยเอาพวกกี้จิ้มแบบนี้เลยโอเค ปึ๊บ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินเร็วจังวะ ว้าวว้าวว้าว นะ โอเควิ่งดินครับอันนี้วิ่งวิ่งคนเดียวนะครับวิ่งคนเดียวนะไม่มี เจ้าหน้าที่มาวิ่งด้วยนะครับผมวิ่งคนเดียวนะ กูขับคนเดียวนี่แหละนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บแมคโครกำลังขึ้นเทรลเลอร์ครับผม เราแมคโครขึ้นเทรลเลอร์อยู่แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ โอเคได้แล้วโอ้ยเย้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะยกล้อทำไมเนี่ย ใกล้ๆเองนะผม นะเราไม่ต้องขึ้นดีก็ได้นะครับใกล้ๆโอเค จวด ปึ๊บนี่ โอเค ดับเครื่องปึ๊บปิดประตู โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย นะวิ่งใกล้ๆครับผมนะวิ่งใกล้ๆ ก็ไปกันเลย ปึ๊บ ไอ้ทำไมแมคโครมันไอ้นี่วะเนี่ย มึงจะซูมเข้าซูมออกทำไมเนี่ยเอ๊ะมันต้องขับจอยแล้วมั้งเนี่ย อ่าโอเคใกล้ๆครับผมนะวิ่งใกล้ๆไอ้งานอยู่ใกล้ๆครับนี่แล้วก็ออกไปแค่ไม่ถึง ไม่ถึงกิโลครับนะหากินใกล้ๆนะผม <laughs> หากินใกล้ๆเลย เออเลี้ยวเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ เลี้ยวขวาข้างหน้า นี่ครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซอยนี้เลี้ยวซอยนี้เออ ว้าไปไปไป ไปเร็วพี่ชนเดี๋ยวบอกชนเดี๋ยวบอก นะครับนี่ชนเดี๋ยวบอก โอเคถึงเรียบร้อยครับผมนะ งานบริเวณตรงนี้นะวันนี้เอาเจ้าเขียวมาเหมือนเดิมนะละกันนะผม อีเอาเจ้าเขียวมาเหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกันอะไรโล นะ นะโอเควันนี้ผมขับเทรลเลอร์มาคนเดียวแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ผมขับเทรลเลอร์มาคนเดียวนะครับ โอเคสตาร์ทเครื่องก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะขุดบริเวณตรงนี้นะครับนะ ขุดบริเวณตรงนี้ คือพยาบาลครับพยาบาลจ้างนะครับนะเดี๋ยวขุดไปถมถมสระนะครับ นะถมสระไม่รู้จะกี่รถนะนะครับกี่รถไม่รู้ อู้ลงแรงยังวะ เอออย่าไหลอย่าไหลดิพี่เดี๋ยวมันตก อย่าไหลนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลงมองภายนอกกันครับ อ่าค่อยๆลงครับผมค่อยๆลงบอกตัวเองเนี่ยครับค่อยๆลงแม่งลงแรงซะเหลือเกิน โอ้รถคันใหญ่มากครับ แมคโคร แมคโครนี่คันคันเท่ารถไถเลยครับ ปึ๊บ โอ้เราจะไม่เหยียบปูนแตกซะแล้วเนี่ย ผมว่าเหยียบปูนแตกแน่นอนครับนี่ เอาไอ้เชี่ยมึงจะลากรถเข้ามาด้วยทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราเราดันรถออกไปได้ไหมไม่ได้อีก มันดันรถมาด้วย เฮ้ยเหยียบปูนแตกชิบหายแล้ว เอาลงเลยกันเนาะ เอ้ยไม่ได้มันถอยไม่ได้มันถอยไม่ได้โอเคพ้นอยู่ บูเหยียบปูนแตกเลยนะทุกคนนะดูดิ ขอโทษนะพยาบาล ผมขอโทษนะนะ เออขอโทษนะจริงๆนะ <laughs> ขอโทษพยาบาลก่อนครับโอเคเดี๋ยวผมไปเอารถไอ้นี่ก่อนนะครับนะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาเอ่อย้ายเทรลเลอร์เข้าเอ่อ ย้ายเทรลเลอร์ไปจอดก่อนหนวกหูเทรลเลอร์ชิบหายเลย เดี๋ยวย้ายเทรลเลอร์จอดก่อนละกันจอดในตรงนี้ละกัน โอเคนะครับผม แม่งหนวกหูเทรลเลอร์ชิบหายเลย โอเคเดี๋ยวเราจะขุดตรงบริเวณนี้นะครับนะไม่รู้ว่าจะเอื้อมถึงหรือเปล่านะอุ้ย อู้ปูนเขาชิบหายแล้วเป็นรอยหมดเลย โอ้โหให้ตายเถอะ ไปบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคครับผมเราจะวิ่งดินบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับนะวิ่งดิน ปึ๊บอ่าเราจะขุดท่อแล้วกันนะครับผม ปึ๊บไม่รู้ว่าจะเอื้อมถึงหรือเปล่าวะเอื้อมถึงหรือเปล่าเนี่ย ถึงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยน่าจะถึงอยู่มั้ง ไม่ถึงก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอ้ย ไม่ถึงก็เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเอาแล้วกันเนาะ ปึ๊บ โอเคผมเซียนอยู่แล้วนะครับนะ โอเคมาเลยมาเลยมาเลย มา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  โอเค นะวันนี้วิ่งดินสองคนนะครับก็ผมคนนึงแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นคนขับอ่ารถดำนะครับ ก็ เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าผมนี่แหละขับรถดำเอง <laughs> นะมันก็เป็นผมเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับที่ขับรถดำนะครับ อ๋อ ไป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  เอ้ยเบรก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  เอ้ยค่อยเลี้ยวค่อยเลี้ยวกูไปกลับรถไหนวะเนี่ย น่าจะไปกลับข้างหน้านะครับ กลับข้างหน้านู้นมีมีที่กลับอยู่นะครับมีซอยอยู่เออ โอเควันนี้ใช้ใช้สิบล้อนะครับใช้สิบล้อเอ๊ะตรงนี้เป็นงานอู้งานลอกอุโมงค์แล้วเนี่ย เออโอเค อ่าไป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  เอาไอ้เชี่ยไปเปลี่ยนรถทำไมเนี่ย โอเคผม ก็อาจจะหลายบุ้งกีอยู่นะครับ นี่ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดทางแล้ว นะเดี๋ยวต้องปิดทางซะแล้วเนี่ยก็มันไหล น่าจะนานอยู่นะครับ ไปไปไปทำงานนะผมนะ นะเที่ยวแรกแหกหมานครับเที่ยวแรกแหกหมานนะ อืมเดี๋ยวก็เปลี่ยนมองก่อนละกัน <laughs> เที่ยวแรกแหกหมานครับนะ โอเค โอ้ไปกดลงรถทำไมวะเนี่ย ฟืบอ่า เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ถ้าตรงนี้ไม่ถึงเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้ครับ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวรอไอ้ดินมันเทหมดก่อน ฟืบเฮ้ยรถช้าจังวะรถช้ามากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับเป็นโหมด P ก่อนนะครับ <laughs> รถมันช้าเกินอ่ะแม่ อ่าเดี๋ยวผมปรับโหมดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวปรับโหมดก่อนอ่าปรับโหมดนี่ปรับโหมดเป็นโหมด P ครับผมนะโหมด P นี่เร็วขึ้นเลยนะ เร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ปื๊บโอ้โห บูมผมก็สุดแล้วเนี่ยลูกพี่ โอ้เลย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  นะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเอ่อขับข้างในดีกว่านะครับมองข้างในนะครับ แฟบโอเคประตูเปิดได้ไงวะเดี๋ยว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 ปิดประตูก่อน อ๋อเมื่อกี้ประตูเปิดนะครับก็เดี๋ยวเสียงมันออกไปข้างนอกนะครับมาลุยกันต่อครับดูแบบมุมมองแบบ first person แล้วกันนะครับผม ปื๊ดดูแบบการขับแบบนิ่มๆครับนี่อาจจะบังนิดนึงครับผม อาจจะบังนิดนึงนะครับปึ๊บนี่ใครชอบแมคโครก็ดูแมคโครได้นะครับผม นะใครชอบรถเกี่ยวก็โอ้ยเฮียมันสุดแล้วว่ะ มันสุดแล้วทุกคน บูมสุดแล้วนะครับโอ้โหบูมลงสุดแล้ว <laughs> อะไรของพี่แกเนี่ยกูเวมันลงได้ต่ำมากนะครับ มันไม่เหมือนพวกซานี่อ่ะ ดูดิ สุดแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเยอะเลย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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนรถใหม่ดูก่อนดิ ว้ายทำไมรถมันช้าลืมเร่งเครื่อง อ่ามันจะตกแล้วเว้ย หวังว่าพี่แกจะไม่ตกนะ อ่ามันจะตกเพราะไอ้เด๋อเดียงด่างนี่แหละ โอเค นี่ครับผมเทไปครับปึ๊บเฮ้ยเต็มแล้วเหรอ เต็มรถแล้วนะไอ้ยะเต็มเร็วชิบหายเลยลูกพี่ กี่มุ่งกี่วะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูที่เท อ่ากับอ่ารถดำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันรอก่อน ปึ๊บ ดูที่เทกับรถดำนะครับผม ไปไปเดี๋ยวไปดูที่เทกันนะครับผมเต็มเต็มอย่างเร็วเลยลูกพี่โอ้โห ไปครับเดี๋ยวไปดูที่เทกันนะครับนี่จอดติดเครื่องไว้อย่างนี้แหละ เอา แอนลั่นๆเลยผม ลั่นๆเลยครับ ลั่นๆโอ้โหเหยียบฟุตบาทเขา อ่าลั่นๆในหมู่บ้านเลยครับนี่ ลั่นๆในหมู่บ้านเลยครับนี่นี่นี่ ตรงนี้ครับผมที่เราจะมาเอ่อ เทกันนะครับนะไม่รู้ว่าจะขึ้นบ่อได้หรือเปล่า มีนายหน้าอยู่ตรงนี้ครับนายหน้าอยู่ตรงนี้นะครับใครจะเอาดินก็บอกได้นะครับใครจะเอาดินเนี่ยบอกได้นะครับ อ่าใครจะเอาดินบอกได้นะครับโอ้โหหลมหรือเปล่าวะเนี่ย ดินมีนุ่มๆนิดนึงนะครับนะ ดินนุ่มๆนิดนึงอ่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นสัญลักษณ์ให้เท ปึ๊บ อ่าเทได้แล้วผมเอ้า แล้วมึงไม่มีเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นการขาย <laughs> นะอย่าบอกนะว่าเป็นเป็นการขายดินเนี่ย โอ้เดี๋ยวเราต้องไปเทตามบ้านแล้วครับทุกคน <laughs> นะครับรู้สึกว่าต้องไปเทตามบ้านแล้วครับเอ้าแล้วมึง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่พี่จะเอาดำลงทำไมอะลูกพี่ ไอ้เหี้ย แล้วรู้สึกว่าต้องไปเทตามบ้านแล้วครับทุกคน นะ เดี๋ยวต้องไปเทตามบ้านแล้วครับเพราะว่ามัน ตรงไหนวะที่เขาจะเอาดินอะ ตรงไหนที่เขาจะเอาดินวะเนี่ย เอาดินไหมครับเอาดินไหมครับ นี่นี่นี่บ้านหลังนี้ที่เขาจะเอาดินเนี่ย บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ อ๋อ บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ วิ่งดินครับผมประมาณไม่รู้กี่เที่ยวอะนะครับ น่าจะหลายเที่ยวอยู่นะครับเออ เขาจะเอาดินสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวเราต้องมาตัดต้นไม้ให้เขาด้วยนะเนี่ย นะครับนะเดี๋ยวเราต้องมาตัดต้นไม้ให้เขาด้วยเฮ้ยเทไม่ได้เหรอ ไอชิบหายแล้วเทดินไม่ได้ อ้าวนี่ไงเทได้อยู่ ไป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 เดี๋ยวไปเอาดินอีกนะครับ เป็นงานวิ่งดินครับผมวันนี้นะเป็นงานวิ่งดินก็ อ่าใครชอบแมคโครก็มาดูกันได้นะครับงานวิ่งดินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับรถข้างหน้าก็ได้ปะ ที่เราทำดินหกเฉยปะ โอ้ให้ตายแต่ซาร่า ทำดินหกเฉยเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูงานตรงนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวพามาดูงานตรงนี้เป็นงานขุดท่อนะครับ อ่าขุดอุโมงค์นะครับนี่เดี๋ยวเราต้องได้ลงอุโมงค์นะเฮ้ยไม่มีนี่หว่ามันไม่มีดินนี่หว่าอุ้ยอุโมงค์อย่างสวยเลยครับ อู้ราคาสุดยอดเลยนั่นน่ะ เออโอ้ลั่นๆเลยครับ ลั่นๆเลยครับนี่นี่ เช เดี๋ยวเราจะขึ้นแมคโครนะครับผมไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย เดี๋ยวเรากูถอยก่อน ปื้อแมคโครแม่งก็มือสั้นเหลือเกินลงก็ไม่ได้ ลงได้แค่นี้นะครับ แมคโครอ่ะ แมคโครลงสุดแล้วครับบูมบูมลงสุดแล้วทุกคน แมคโครลงได้เท่านี้นะครับโอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ย โอ้ เออแมคโครลงได้เท่านี้นะครับแหมไอ้ตายเถอะซาร่า จวดครับจวดนะ ต้องงี้ดิ โอเค จวดนี่เป็นไงเรา เฟบเทไปเลยเอ้ย โอ้เราเทใกล้ครับนะเราเทแค่นี้เองนะครับบ้านเขา เป็นงานเอ่อ วิ่งดินครับเป็นงานถมที่นะครับถมที่ ถมที่นะผมถมที่อ่า เจขับนิ่มๆครับผมขับนิ่มๆนะรถมันจะเร็วก็ช่างมันนะครับ เออโอ้รถเร็วนะแต่ผมขับนิ่มไม่ใช่นะน่ะ นะครับผมขับนิ่มอ่าใช้จอยตัวนี้คือขับนิ่มมากเลยครับนี่ ดูดิ ใช้จอยตัวนี้คือขับนิ่มมากนะครับ แวบโอ้โห ดีจริงๆเลยไปซื้อมาก็ได้นะทุกคนนะจอยดีมากเลยครับใครชอบแมคโครนี่ซื้อมาได้นะ เอ๊รถเอียงๆรถทำไมรถรู้สึกรถเอียงๆจังเลย โอเคเต็มเรียบร้อยครับผมนะทำไมรถรู้สึกรถเอียงๆวะ อย่านะอย่าตกนะ เออเอียงๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บจอดไว้ครับผมนะ โอเค ไปครับ บุญบุญนี่เทใกล้ๆเองครับทุกคน อ่าทำดินหกใส่บ้านเขาอีก โอ้ย สามชาเป็นหนึ่งดอกไปเล่าสามชาเป็นหนึ่งดอกไปเล่า โอ้โหมองไม่เห็นเลยวะ ปึ๊บดูที่ว่าผมจะถอยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นทาง ปึ๊บถอยได้ไหม เอ้ยได้เฉยว่ะ ได้เฉยได้เฉย เขาจะสร้างบ้านนะครับเขาจะสร้างบ้าน เอาเอามาถมที่ขึ้นอีกนะครับ ถมที่ขึ้นอีกละกันนะครับผม นะครับโอเค อ่ะกด Ctrl I ไปเลยดับไปเลยลูกพี่ แววอย่าไปยิงออนออนออน ไม่ติดนะอย่าติดนะติดไม่เป็นไรครับติดก็ดึงครับผมไม่ยากนะ ไม่ยากง่ายๆครับผมเรื่องง่ายๆนะทำให้เป็นเรื่องยากๆได้ไงเนี่ย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวใกล้ๆครับผมเทใกล้ๆ ถอยรถตรงนี้เลยดีกว่ามั้งเนี่ย อันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นบ่อดินนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักตรงนี้ด้วยนะครับนะตรงนี้ เป็นบ่อเลยครับ แต่ว่าตรงนี้เราโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยขับยากจริงเลยไอเนี่ย ปื๊บป่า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  ไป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 สบายสบายชิวๆนะครับนี่ถอยมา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  โอ้โห งานวิ่งดินครับแล้วพ่องานวิ่งดิน ถอยมาอีกถอยมาอีกโอเคนะครับ ไป เร่งเครื่องครับผม ฟืบไหนอย่างนี้แหละต้องงี้ โอเค ฟืบรอได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ยเอารถรถสุดท้ายแล้วกันเนาะ ปึ๊บอ่า เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวพาไปแบบอ่าชิวๆครับเดี๋ยวพาไปขุด ไปลอกนาชิวๆนะครับลอกบ้าน ปึ๊บ เออมึงจะตกแล้วไหม ตกไปที่ซวยเลยนะ ปึ๊บ แฟบจวดครับจวดโอ้โหรถเร็วมากครับทุกคน โอ้รถเร็วมากเลยครับโอ้ ฟืโอเค เทเป็นโคตรเร็วเลย โอ้เหลือเยอะอยู่นะ จะว่าไปเนี่ย ปึ๊บรู้สึกว่าเราจะได้ตักออกเฉยๆแล้วนะเนี่ย ปึ๊บ โอ้ขี่บุ้งกี่วะเนี่ย ไม่ตักไม่กี่บุ้งกี่ก็เต็มแล้วนะโอ้โหเร็วมากเลย ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูมองภายนอกกันบ้างเนาะ นี่ครับมุมมองภายนอกครับผม จวดนี่ มีแมคโครหนึ่งคันครับ ปึ๊บโอเคอีกหนึ่งบุ้งกี่ จวดโอ้โห ดูมันสุดนะมันสุด แม่ แม่โอ้โห เอ้าเต็มแล้วเหรอ ยัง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  โอเคผมเต็มเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ไปตักดินไว้นะครับตักดินรอไว้นะครับ จื ตักดินรอไว้นะครับผม เออโอ้โห เฮ้ยอย่าตกนะเว้ยอย่าตกนะเว้ยลูกพี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับสำหรับงานตัวนี้ก็น่าจะอีกแป๊บนึงแหละนะอีก ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะ ก็ท่อตัวนี้ไม่น่าจะบังคับได้หรอกนะ นะเดี๋ยวถ้าถ้าดินครบแล้วเดี๋ยวเราจะตักโยนขึ้นมาฝั่งนี้นะครับโยนมาทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าท่อตัวนี้มันเอาออกได้น่าจะเอาออกไม่ได้ถ้าเอาออกไม่ได้เรายืนรถไม่ได้นะเนี่ยโอ้ น่าจะยืนรถไม่ได้อะดูจากทรงแล้วน่าจะต้องลงไปยืนข้างล่างอ่ะนะ นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ